อะไรทำให้เข้าใจผิดว่าวันยุทธหัตถีตรงกับวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2135 คุณเมฆา วิรุฬหก ได้เล่าไว้ในศิลปะวัฒนธรรมว่า วันกองทัพไทย ซึ่งทางการไทยให้ยึดเอาวันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มาเป็นวันเฉลิมฉลองกิจการของกองทัพนั้น เคยใช้วันที่ 25 มกราคม มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2523 เพิ่งจะมีการเปลี่ยนมาเป็นวันที่ 18 มกราตามมติของคณะรัฐมนตรีที่มีขึ้นในปีพุทธศักราช 2549 นี่เองนะครับ แต่ความจริงนักวิชาการได้ติดตามทักท้วงการยึดเอาวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2135 เป็นวันยุทธหัตถีนะครับ ว่าเป็นการคำนวณที่ผิดพลาด อย่างน้อยๆ ก็ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2528 ดังที่อาจารย์ล้อม เพ็งแก้ว ปราชญ์เมืองเพชรบุรีท่านเล่าว่า ได้อ่านหนังสือเถลิงศก 5,285 ปีของอาจารย์ทองเจือ อ่างแก้ว ในปีดังกล่าว ซึ่งมีความตอนหนึ่งว่า เพราะการอ้างอย่างผิดหลักวิชาของนายฉัตรทิศ กระแสสินธุ์ และทางราชการกลาโหม เอาไปใช้เป็นวันกองทัพบก ซึ่งจะเป็นเหตุให้เป็นที่ถูกดูหมิ่นดูแคลนจากชาวต่างประเทศทั่วโลกว่าคนไทยแม้แต่วันประวัติศาสตร์ก็ยังคิดไม่ถูก แล้วจะทำอะไรได้ และอีกตอนหนึ่งว่า วันชนช้างเนี่ยตามประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องตามกฎเกรกอเรียนแบบอังกฤษก็คือวันที่ 8 มกราคม ไม่ใช่วันที่ 25 มกราคม ตามที่นายฉัตรทิศ กระแสสินธุ์อ้างแก่ทางราชการกลาโหมแน่ เพราะผิดทั้งกฎสุริยะกฎกรเรียนนะครับ ด้วยเหตุนี้อาจารย์ล้อมจึงเห็นว่าวันทำยุทธหัตถีเป็นเรื่องที่จะต้องนำมาถกเถียงให้กระจ่างกันเสียที โดยท่านได้นำเอาวันที่ตามที่ระบุไว้ในพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิต ที่นักประวัติศาสตร์เห็นตรงกันว่ามีการบันทึกลำดับเหตุการณ์ที่น่าเชื่อถือที่สุดมาเป็นฐานในการคำนวณนะครับ ซึ่งพงศาวดารฉบับนี้ได้ระบุเอาไว้ว่า วันยุทธหัตถีนี้ตรงกับวันจันทร์เดือนยี่แรม 2 ค่ำของปีมะโรง จุลศักราชที่ 954 นะครับ วิธีการหาวันที่ตามบันทึกเดิมให้ตรงกับปฏิทินปัจจุบันนั้น อาจารย์ล้อมกล่าวว่า วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการทำปฏิทินเทียบวันเดือนปีของจันทรคติและสุริยคติขึ้นมา ก็จะรู้ได้ว่าเดือนยี่แรม 2 ค่ำนั้น ตรงกับวันจันทร์หรือไม่ และตรงกับวันที่เดือนใดในระบบสุริยคตินะครับ และจากการคำนวณของอาจารย์ล้อมพบว่าวันยุทธหัตถีตามบันทึกของพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐแท้จริงแล้วตรงกับวันที่ 18 มกราคม ตามปฏิทินปัจจุบันที่เป็นระบบเกรกอเรียนนะครับ แต่หากไปเทียบกับปฏิทินแบบเก่าที่เป็นระบบจูเลียน ก็จะตรงกับวันที่ 8 มกราคมตามที่อาจารย์ทองเจือได้คำนวณไว้ ส่วนวันที่ 25 มกราคมในปีเดียวกันนั้น ตรงกับวันจันทร์เช่นกัน แต่เป็นวันแรม 9 ค่ำ คลาดเคลื่อนไปอีก 7 วัน หาใช้วันยุทธหัตถีไม่ ซึ่งสุดท้ายข้อมูลตอนที่อาจารย์ล้อมได้เคยเสนอไว้ก็ได้รับการยอมรับจากกองทัพนะครับ แม้จะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานไปสักหน่อย โดยทางกระทรวงกลาโหมได้ยื่นเรื่องไปยังคณะรัฐมนตรี เพื่อให้เปลี่ยนแปลงวันกองทัพไทยจากวันที่ 25 มกราคมมาเป็น 18 มกราคมนะครับ และทางคณะรัฐมนตรีก็มีมติให้ถือตามข้อเสนอดังกล่าว ตามมติลงวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2549 เพียงไม่ถึง 1 เดือนนะครับ ก่อนการรัฐประหารในปีเดียวกันนั่นเอง